สวัสดีครับสมาชิก channel ซอโองงแงงทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีรับหมากอีปุ้มนะครับหมากอีปุ้มมีคนเดินเยอะอยู่ เท่าที่ผมสังเกตนะครับคือคนที่พอจะเล่นหมากฮอสเป็นอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ย จะชอบเล่นหมากทรงประมาณนี้ โดยเฉพาะคนแก่ๆหรือตามวินมอไซค์ก็จะมีหมากหมากรูปสีแดงเนี่ย เกิดขึ้นอยู่บ้าง เขาจะไม่ค่อยเดินหมากมาตรฐานกันนะครับคนแก่ๆส่วนใหญ่จะเห็นเป็นหมากอีปุ้มไอ้นี่คือพูดถึงมือทั่วๆไปนะไม่ได้พูดถึงมือระดับแข่งขันนะ คนทั่วๆไปที่ชอบเล่นหมากฮอสกัน ตามซุ้มต่างๆอ่ะวันนี้เราก็จะมาดูว่าจะรับยังไงดี ก็วิธีรับยอดนิยมจริงๆก็รับด้วยสามตัวเรียงอะเนาะได้รับความนิยมที่สุดละ ผมแนะนำให้ออกตัวนี้นะเพราะว่าคนที่เล่นอีปุ้มไม่เป็นอ่ะคือคนเล่นอีปุ้มกันเยอะนะแต่คนที่ เล่นอีปุ้มแล้วเล่นไม่ค่อยจะเป็นนะรู้แค่รูปหมากอ่ะแต่เดินต่อในช่วงกลางกระดานไม่เป็นนะส่วนใหญ่เขาจะชอบเล่นตัวนี้กัน เราต้องรู้นะครับตัวนี้เนี่ย เขาแพ้แล้ว ถ้าเขาเดินเข้าริมกระดานแบบนี้คือเขาแพ้แล้วเราต้องรู้นะครับ สาเหตุที่เขาเดินมาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขาตั้งใจจะมาเจาะ คือถ้าเราเอาตัวนี้กินเนี่ย อ่าเขาจะเดินเข้าฮอสแล้วใช่ไหมเราต้องเดินหนีใช่ไหม แล้วเขาก็ต่อตรงนี้ไง เนี่ยที่เหลือเขาก็เดินสิบเก้าไปสิบสองไงแล้วก็เดินสิบเอ็ดไปเข้าฮอส อ่านึกออกใช่ไหมอย่างนี้เราก็ตายแพ้อ่านั่นคือสาเหตุที่เขาเลือกที่จะเดินยี่สิบสี่มายี่สิบเพื่อที่จะเจาะ อ่าหรือถ้าเราเอาตัวนี้กิน อ่าฐานเราเปิดใช่ไหมอาจจะเล่นยากหน่อย อะไรประมาณนี้อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเรารู้เรารู้เรารู้แล้วว่าเขาจะเจาะยี่สิบ สิบหกเราก็เราก็ไม่ต้องปล่อยให้เขาเจาะดิ เรารู้แล้วว่าเขาจะเจาะเราก็ปิดซะจบ ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะที่เหลือหมากไอ้ปุ้มทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะ อ่าถ้าเขาเลือกที่จะต่ออย่างนี้ เราคงไม่โง่เอานี่กินเนาะ เราก็เอานี่กิน หลังจากกินกันเสร็จปุ๊บนี่ กินฟรี จบเกมนะครับได้กินฟรี อ่าจบเกมนะกินฟรีเรียบร้อย อ่าเพราะนั้นจะต่ออย่างนี้ก็ไม่ได้อีกตอนจบโดนเรากินฟรี อ่ะขึ้นนี่ ขึ้นนี่หนีบเลยก็ได้อ่ะง่ายดีจบที่เหลือไม่มีอะไรละ หนีบปุ๊บก็จบละ ถ้าเขาเอานี่มาเราก็กินฟรีไปดิ จริงๆจริงๆกินนี่ก่อนก็ยังได้เลย อย่างนี้ก่อนก็ยังได้เลย เราจะเดินเข้าฮอตแล้วใช่ไหมเขาต้องเดินหลบเนาะพอเดินหลบก็ไม่ได้มีอะไรอะเดินหลบเราก็แทรกไปเข้าฮอตก็ได้หรือจริงๆเบอร์สิบมันตายอะเราจับกินฟรีสักนิดนึงก็ยังได้เลย อ่ะแค่นั้นเองเนาะ ที่เหลือก็คงไม่ยากแล้วแหละเอาแค่นี้พอ อ่าข้อควรระวังนิดนึงไอ้ตรงจังหวะนี้ ถ้าสมมุติเราเลือกที่จะกินตัวนี้ฟรีมันอาจจะเล่นยากหน่อยนะ เขากินมาตกตรงนี้ เราต้องเข้าตรงนี้ใช่ปะ จากนั้นเราเข้าฮอตไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าเราเข้าฮอตเนี่ยเขาจะมารับอย่างนี้ มันจะยากแล้ว ตรงนี้เราเข้าฮอตไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าฮอตไม่ได้ ตาเดินต่อจากนี้ไปเนี่ยมันพอเราเข้าฮอตไม่ได้มันทำให้ตาต่อไปมันเล่นยากไง เดี๋ยวเขาจะกินฟรีตรงนี้อีกซวยอีก เข้าฮอตก็ไม่ได้ใช่ปะ ถ้าเข้าฮอตปุ๊บฮอตเราตายอีก อ่ะยากอีก จริงๆผมไม่ได้บอกว่าเล่นแล้วแพ้นะแต่ว่ามันยาก อ่ะมันกลายเป็นพออย่างนี้ปุ๊บทำอะไรต่อยาก เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย เลือกที่จะเอาสิบหกกินอาจจะเล่นง่ายกว่านะครับ เนี่ยตรงนี้อาจจะเล่นง่ายกว่า ตรงนี้ก็จับกินฟรีซะ อ่าอย่างนี้ชนะง่ายกว่าเยอะเลยเนาะ อาจจะมาตรงไหนมานี่เหรอ อ่ะมานี่เลยก็ได้ หมากมันสี่ต่อสามไงที่เหลือเล่นๆไปเถอะ เราชนะอยู่แล้ว อ่าหรืออย่างนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ก็เหมือนเดิมแหละ อ่ะหมากเป็นสี่ต่อสามเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเอาสิบหกกินจะเล่นง่ายกว่าจริงๆเอาสิบสี่กินก็ไม่ได้ผิดอะไรอะแต่มันมันเล่นยากไงอย่างที่เดินให้ดูเนาะมันยาก อ่ะถ้ามาอย่างนี้ล่ะ กินตรงนี้นะ อาจจะสวนมาอย่างนี้ เอาไหนกินนะเอานี่กินแล้วก็เดินเข้าฮอตเลยเนาะ เอานี่กินก็กินนี่คืนหมากเราเยอะกว่าปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต่อหกนะครับหมากเราเยอะกว่า ที่เหลือแก้อะไรไม่ได้แล้วนะ เป็นอันจบเกมเพราะว่าเขาออกฐานไม่ได้ไงเขาออกฐานเรากินสองไง นี่ไงกินสอง ออกฐานไม่ได้นะครับ ออกฐานกินสอง มานี่ก็หนีบซะ แล้วก็กินสอง ออกนี่ก็กินสองนะครับไม่มีอะไรกินกินไปเถอะ กินไปตกไหนดีล่ะตกไหนก็ได้นะครับจะตกนี่ก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เล่นได้เราก็ชนะอยู่ดีแหละ ตกนี่จริงๆ อ่ะหมากเราก็เยอะกว่าเขาอ่ะ อ่าอ๋อสี่ต่อสี่เดี๋ยวนะ ไม่ได้เว้ย อ่ะโอเคถ้าถ้าตกต้องตกยี่สิบเก้าเท่านั้นละเมื่อกี้ผมอ่านหมากผิดนิดนึงผมผมนึกว่ากินตกนี่ก็ได้เพราะว่าตัวหมากเหลือเท่ากัน เอ่อเอ่อตอนตอนตอนแรกผมคิดว่าตัวหมากเรามากกว่าเขา อ่ะโอเคกลายเป็นว่าตัวหมากเหลือเท่ากันเนาะอ่ะเพราะนั้นเรากินมาตกยี่สิบเก้าดีกว่า อ่ะอย่างนี้จะเล่นง่ายกว่าเนาะ อาจจะต่อตรงนี้ อ่ะที่เหลือเขาก็เดินต่อไม่ได้เนาะหมากเขาตันอ่ะประมาณนี้แหละกินตกยี่สิบเก้าดีกว่า มานี่ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะก็เดินหนีบธรรมดา ที่เหลือก็เจาะสองแค่นั้นเองเราหนีบเพื่อที่จะเจาะสองนะครับ ตรงนี้กินตกไหนก็น่าจะได้หมดแหละเนาะ ถ้าจะเล่นให้ง่ายก็ตกสามเอ็ดแต่ว่าตกยี่สิบเก้าจริงๆก็ไม่น่าจะผิดอะไรเพราะว่าต่อให้เขาจะฆ่าฮอตเราเนี่ย หมากเราก็มีมากกว่าเขาอยู่แล้ว ที่เหลือก็เดินไปเข้าฮอตธรรมดาก็ได้ หมากหมากสี่ต่อสามเนาะ มีแก้ตรงไหนได้บ้างฉีกนี่ได้ปะ ถ้าฉีกนี่ก็เอาสิบหกกินเนาะ แล้วหมากเราคุมเขาไงเนี่ยเบอร์ที่สามมันตัวเดียวมันคุมได้ทั้งสามสองทั้งสามสิบเบอร์สิบก็ตายด้วย ที่เหลือก็จับกินฟรีอีกก็ยังได้เลย ประมาณนี้ อ่ะ สังเกตไหมว่าพอเขายี่สิบสี่ยี่สิบเราปิดปุ๊บจบเลย ที่เหลือคู่ต่อสู้เล่นต่อยากมาก อ่ะอย่างนี้เลยได้ไหมลองดู เอาตัวนี้กินแล้วมารับ เราต้องปิด พอปิดปุ๊บต่อนี่ เอาไหนกินดี ถ้าเอาสามสิบกิน อันนี้ก็ปัดเข้านี่ซะ อ่าแล้วก็ขึ้นมาอาจจะยากนิดนึงแต่ว่า หมากเขาตันก่อนแหละคิดว่านะ ทรงหมากเขามันไม่ค่อยมีทางเลือกให้เล่นเท่าไหร่ อ่ะก็ประมาณนี้แหละเอานี่กินเบอร์สิบแปดตาย จริงๆปิด ง่ายกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะเล่นง่ายกว่าหรือเปล่า อ่าแต่จริงๆหมากมันได้เปรียบเนาะเล่นยังไงก็ได้ มานี่กินมานี่ปุ๊บเรากินฟรีได้เนาะ มานี่กินฟรี ถ้าเอานี่กินได้ไหม ตอนนี้หมากเป็นไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต่อหก อาจจะยากนิดนึงแหละตรงนี้มันอาจจะมีทางเลือกเยอะ อ่ะก็เดินให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็ประมาณนี้ เวลาจะเล่น แล้วก็แทรกกินฟรี ประมาณนี้เนาะแล้วก็แทรกกินฟรี อันนี้หนีบเลยก็ได้ เขาต่อนี่ไม่ได้เนาะ ไม่งั้นไอ้นี่เปิดเรากินสอง มานี่ก็กินสองเนาะ อ่ะเล่นอย่างนี้ก็จบแล้ว หมากเขาตันนะครับเดินไหนไม่ได้แล้ว อ่ะก็ไม่น่ามีทางแก้อะไรแล้วอ่ะตัวนี้ล่ะ อ่ะถ้าอย่างนี้อาจจะยาวหน่อยอันนี้จะเข้ารูปมาตรฐานสามตัวเรียงนะครับเล่นยาวหน่อยคงผมคงไม่อธิบายแล้วกันตรงนี้ยากนะครับยาว อ่ะแล้วก็ตัวตัวที่ถูกต้องเดี๋ยวต้องบอกก่อนตัวนี้นะครับเล่นได้ถูกต้อง ก็จะยาวหน่อยก็จะเข้าอีปุ่มสามตัวเรียงผมคงไม่อธิบายแล้วกันตรงนี้ยาวยาวเฟ้ยเลยเล่นได้หลายแบบมาก อ่าหรือตัวประหลาดประหลาดมีไหมอย่างเช่นเส้นให้กินฟรีตรงนี้ได้ไหม อ่าอันนี้ก็ประหลาดประหลาดหน่อย อ่าก็ไม่รู้นะว่าจะอะไรยังไง ก็อาจจะเล่นประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ไปจับกินฟรีเดี๋ยวก็เดินเก้ามาสิบสี่แล้วเขาก็ต้องยกตัวนี้มารับเนาะ แทรกกินฟรีได้ไหมเนี่ย อ่ะไม่รู้นะตรงนี้ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูเพิ่มเติมแล้วกัน อ่ะแต่ว่าไอ้ทรงนี้เนี่ย เอาเป็นว่าคู่ต่อสู้ที่เล่นหมากอีปุ้มไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เขาจะชอบเล่นตัวนี้ให้เราปิดที่เหลือเนี่ย เล่นต่อไม่ยาก นะครับที่เหลือเราพยายามไปหนีบเบอร์สิบสี่ชนะได้ไม่ยากเลย แต่ว่าจริงๆในตำราเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าในตำราเขาจะชอบเขียนให้เราเดินเก้ามาสิบสาม ผมว่าเก้ามาสิบสามมันเล่นยากนะ มันมันเล่นยาวอ่ะถ้าเล่นอย่างเงี้ย ในตำราจะเขียนประมาณเนี้ย อ่าแล้วก็เอาสิบไปเข้าฮอตผมว่ามันยังเล่นกันยาว ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่าหนีบมันเล่นง่ายกว่าไง อันนี้แล้วแต่เนาะว่าเราคิดว่าเดินตามตำรามันจะง่ายกว่าหรือว่าหนีบจะง่ายกว่า เราก็ไปตัดสินใจกันเอง หรือตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้สังเกตว่าในตำราเขาจะสอนให้เดินเก้ามาสิบสาม อันนี้คือเดินตามตำรานะ ก็จะเจาะประมาณเนี้ยแล้วก็เดินสิบไปเข้าฮอต อ่าแต่ในมุมมองของผมเองอ่ะผมคิดว่าตัวนี้มันง่ายกว่า เวลาผมเล่นผมชอบหนีบมากกว่า อ่าก็ชนะหมดแหละเล่นยังไงก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีรับหมากอีปุ้ม ที่มือใหม่ชอบเล่นกันนะครับ